สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีรถเก๋งราคาคุ้มๆนะฮะมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะเป็นรถเก๋งไซส์ขนาด C segment นะครับผมก็เทียบเคียงได้กับ Honda Civic Toyota Altis เลยนะผมแต่คันนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการนั่งโดยสารภายในนะด้านในมันจะกว้างมากๆนั่งสบายมากๆตัวเนื้อเบาะเนื้อฟองน้ำต่างๆคือมันนุ่มนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างการซับแรงสั่นสะเทือนอะไรเนี่ยจะเซตออกมาให้แบบนุ่มนวลนะผมผู้หลักผู้ใหญ่จะชอบมากๆนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ NISSAN SYLPHY หนึ่งจุด หก V MINOR CHANGE นะผมปี สองพันสิบแปด คันด้านข้างผมเลยนะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะผมติดตามรับชมมาในคลิปได้เลยครับ เรามาฟังข้อมูลของเจ้ารถยนต์คันนี้กันก่อนนะฮะ คันนี้ NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก รุ่น V MINOR CHANGE นะครับผม คันนี้เป็นรุ่น MINOR CHANGE มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผม ปีของเขาคือปี สองพันสิบแปด นะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ในส่วนของราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้เป็นรถเก๋ง C segment นะฮะ ขนาดกลางนะผมเป็นรถเก๋งขนาดกลางไซส์ Civic ไซส์ Altis แหละ แต่ว่าราคาเนี่ยถือว่า น่าจับจองมากนะ ถือว่าคุ้มค่ามากในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม คุณได้รถสภาพแบบใหม่ๆเลยปีใหม่ๆนะฮะ สีสวยๆเลยนะผม แล้วก็ขนาดค่อนข้างใหญ่ด้วยนะผมจะมาตามดูดีกว่าว่ามีอะไรให้ใช้บ้างในราคานี้นะฮะ เริ่มจากที่ภายนอกกันก่อนนะผม ในส่วนของภายนอกคันนี้นะฮะ คันนี้เนี่ย minor change นะผมปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง อ่ากระจังหน้าแน่นอนนะผม กระจังหน้ามีการปรับเปลี่ยนใช้เป็นสีดำเงานะครับผม แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะ อันนี้คืออย่างแรกนะ อย่างที่สองกันชนด้านหน้าดีไซน์สปอร์ตขึ้นนะดีไซน์จะดูสวยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะผมถ้าเทียบกับรุ่นก่อน minor change เนี่ยรุ่นนั้นมันจะดูแบบบ้านๆเกินไปนะผมอ่ะหลายๆท่านไม่ชอบนะรุ่นนี้ก็เปลี่ยนกันชนให้มันดูสวยขึ้นเนาะแล้วก็กระจังหน้าดูดุขึ้นนะในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบหลอดไส้นะผมยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะเป็นไฟหน้าหลอดไส้นะผมนะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟหรี่นะแบบ แอล อี ดี นะดูสวยมากๆนะผมนี่คือในส่วนของด้านหน้าการตกแต่งสีสันถือว่าสวยงามมากๆนะผมสีสันค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะเรียบร้อยฝากระโปรงไม่มีสะเก็ดหินนะกันชนด้านหน้าไม่มีรอยเบียดเลยนะผมเนี่ยรอยเบียดรอยเฉียวนี่ถือว่าไม่มีเลยนะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะเป็นออปชั่นพื้นฐานนะครับผมถัดมาที่ด้านข้างนะ ด้านข้างของเขานะครับผมนี่สวมใส่ล้อแม็กนะครับผมขนาด สิบหก นิ้วนะฮะเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นะเออแล้วก็มีการทำสีมาแล้วด้วยนะผมจากเจ้าของเดิมนะอาจจะเคยแบบเบียดฟุตบาทอะไรพวกนี้มานะครับผมแต่ตอนนี้สภาพค่อนข้างสวยนะครับผมยางที่สวมใส่เป็นยางปี สอง พันยี่สิบ นะก็คือปลายปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับผมยางสภาพยังค่อนข้างดีใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะประมาณปีกว่าๆนะครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านด้วยนะไม่ใช่แบบปีกว่าๆของผมนี่คือแบบใช้งานทั่วไปนะฮะไม่ใช่แบบใช้งานหนักหนาสาหัสแล้วก็ใช้ปีกว่ายางสึกหมดนะเอออันตรายนะผมก็แนะนำว่าถ้าใช้หนักขนาดนั้นเปลี่ยนดีกว่านะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะกระจกมองข้างเป็นแบบพับเก็บอัตโนมัตินะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวแบบ แอล อี ดี นะผมตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะเวลาเราล็อกรถนะกดปุ่มที่มือจับประตูใช่ไหมปึ๊บรถรถล็อกกระจกมองข้างพับนะแต่เวลาเราเปิดนะครับผม ปึ๊บ กระจกมองข้างไม่กางออกนะผมจนกว่าคุณจะสตาร์ทรถอ่านี่คือระบบของ NISSAN SYLPHY เขานะแต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นอย่างเช่น Toyota อย่างเช่น Honda อะไรอย่างเงี้ยนะเราแค่ปลดล็อกกระจกมองข้างก็จะกางออกเลยนะผมมันก็เทคนิคใครเทคนิคมันนะผมการใช้งานก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะแต่โดยรวมก็เหมือนกันแหละนะผมนี่คือด้านข้างของเขานะฮะการดีไซน์สวยมากนะครับผมอ่าแล้วแต่ชอบนะดีไซน์สวยนะผมมองว่ามันดูสวยดีนะผมนะด้านล่างมีสเกิร์ตนะฮะมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็ดูเท่นะเด้อฟอร์มโดยรวมเนี่ยมันดูเท่ดีนะผมและสีสันค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะทีนี้ถัดมาดูด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายคันนี้เนี่ยแต่งมาสวยเลยนะผมก็แต่งมาจากโรงงานแหละนะมีสปอยเลอร์นะนี่สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะผมติดตั้งมาให้แล้วนะผมแล้วก็ด้านล่างกันชนนี่ มีสเกิร์ตนะครับมีสเกิร์ตเนาะดูสปอร์ตขึ้นนะดูสปอร์ตขึ้นนะฮะมีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวที่ไม่มีชุดสเกิร์ตนะครับผมมีแค่ด้านข้างและด้านหลังเท่านั้นนะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นี่ไฟท้าย แอล อี ดี สวยงาม นะกล้องมองหลังไม่มี parking sensor ไม่มีคุณต้องไปติดตั้งเอาเองนะครับผมถือว่าให้ออปชั่นช่วยเสริมเรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างน้อยนะ NISSAN SYLPHY นะเอออันนี้คือเดิมๆจากโรงงานไม่ได้มีแต่งอะไรเพิ่มจากเจ้าของเดิมนะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับ โดยรวมภายนอกสีสันถือว่าสวยมากๆนะฮะนี่คือรถเข้าใหม่นะสีสันถือว่าเรียบร้อยนะถือว่าเรียบร้อยเลยริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะผมอย่างกันชนด้านหลังเนี่ยเห็นไหม ไม่มีรอยเบียดเลยไม่มีเลยนะฮะ รอยเบียดไม่มีเลยนะผม สีสันคือสวยมากนะฮะท่านท่านใดที่สนใจคันนี้บอกเลยว่าโชคดีมากนะรถมันสวยรถมันพร้อมใช้เลยนะครับผมประมาณนี้อ่ะนี่คือภายนอกของเขานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ ถัดมาภายในนะผมเราเริ่มจากที่ฝั่งคนขับกันก่อนนะฮะเริ่มจากที่แผงประตูเลยนะผมแผงประตูของเขานะฮะนี่ตกแต่งด้วยลายไม้ด้านบนแบบนี้นะผมมือจับด้านในเป็นโครเมียมนะแล้วก็กระจก เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะผมคนขับเนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะเวลาเรากดเนี่ยกดทีเดียวนะผมมันก็จะลงอัตโนมัติเลยเวลาขึ้นอ่ะก็กดทีเดียวเหมือนกันก็จะเป็นขึ้นอัตโนมัตินะผมมีแค่บานนี้บานเดียวนะส่วนบานอื่นเป็นต้องกดค้างนะผมมีปุ่ม central lock นะฮะมีปุ่ม central lock นะแล้วก็ปุ่มห้ามใช้กระจกนะผมเขามีให้แล้วก็วัสดุที่ทำแผงประตูเนี่ย มันจะเป็นแบบบุนุ่มนะครับผมเนี่ยโซนตรงนี้โซนที่เราวางแขนเนี่ยตรงนี้นะ มันจะเป็นแบบบุนุ่มนะผมส่วนด้านบน เป็นพลาสติกด้านล่างเป็นพลาสติกนะผมเนี่ยตรงนี้เป็นพลาสติกหมดเลยมีแค่โซนตรงนี้เท่านั้นที่เป็นหนังบุนุ่มมาแล้วตัดเย็บด้วยด้ายจริงด้วยนะผมเออก็ถือว่าดูดีนะถือว่าดูดีมากนะผมแล้วปุ่มด้านข้างของคนขับเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะฮะปุ่มพับเก็บกระจกเนี่ยมีพับเก็บกระจกปรับองศากระจกต่างๆนะผมถัดมาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มแสงไฟหน้าปัดลดแสงไฟหน้าปัดนะผมนะอยู่ข้างๆกันตรงนี้นะลงมานี่นะฮะตรงนี้ก็คือปุ่มเปิดฝาท้ายนะผมปุ่มเปิดฝาท้ายของ NISSAN SYLPHY อยู่ตรงนี้นะเขาซ่อนเอาไว้นะปุ่มปิดระบบกันลื่นไถลนะอยู่ตรงนี้แล้วก็ปุ่มปรับระดับไฟหน้านะผมไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับอ่าอยู่ข้างๆกันเนาะนี่คือปุ่มแผงด้านข้างของคนขับนะผมแล้วก็มีไฟนะครับผมเป็นไฟแบบธรรมดาไม่ใช่แบบอัตโนมัติอะไรนะก้านไฟอยู่ตรงนี้นะครับผมโดยรวมแล้วก็ถือว่าให้ออปชันพื้นฐานมาค่อนข้างดีแล้วนี่คือฝั่งคนขับนะทีนี้เรามาดูตรงกลางกันนะฮะ ถัดมาตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นวิทยุนะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะครับผมเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ต่อบลูทูธไม่ได้นะผมเป็นแบบโบราณโบราณเลยนะฮะต่อบลูทูธไม่ได้นะเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม อะไรได้นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ อ่า เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผมนี่เป็นวิทยุก็ไปเปลี่ยนเอาเองนะครับผมลงมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาด้วยนะครับผมเป็นอัตโนมัตินะปรับอุณหภูมิแยกกันได้นะผมแล้วก็เพิ่มแรงลมนู่นนี่นั่นเป็นแบบปุ่มกดตรงนี้นะแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลสวยงามนะครับลงมาก็จะเป็นแผงลายไม้นะฮะตรงคันเกียร์นะเป็นแผงลายไม้เกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์ Xtronic CVT นะครับผมก็เป็นเกียร์ CVT นะครับก็อัตราการเร่งอะไรต่างๆก็อาจจะตอบสนองช้านิดนึงนะฮะสำหรับ NISSAN SYLPHY นะก็เน้นขับเรื่อยๆขับทั่วไปนะครับไม่ได้เน้นซิ่งอะไรไม่ได้เน้นจัดจ้านอะไรนะครับผมนะทีนี้พวงมาลัยนะพวงมาลัยนี่ก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับคือมีแค่ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแหละเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลงนะครับผมอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านบนปุ่มตรงนี้นะฮะไอ้ปุ่มนี้คือปรับหน้าจอ Information Display นะครับผมเวลาเรากดเนี่ยหน้าจอตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมอาจจะให้ตากล้องถ่ายหน้าปัดเนาะ นี่นะฮะ นี่คือหน้าปัดของเขานะผมด้านซ้ายด้านขวาเป็นอนาล็อกนะตรงกลางเป็นหน้าจอดิจิตอลเวลาเราจะดูข้อมูลนะฮะเราก็กดปุ่มเมื่อกี้แหละนะหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้เห็นไหมอัตราการบริโภคน้ำมันนะฮะการใช้งานนะผมระยะทางอะไรพวกนี้อ่าก็สามารถดูได้นะครับตรงนี้เลยนะ trip A trip B นะเห็นไหมมีครบหมดนะฮะ นี่นะครับผมเจ้าของเดิมเขาขับเนี่ย สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะ ถือว่าค่อนข้างประหยัดเลยนะครับผมสำหรับรถไซส์ขนาดนี้เนาะอ่ะนี่คือในส่วนของแผงหน้าปัดแล้วก็ออปชั่นตรงกลางนะครับผมทีนี้ในส่วนของวัสดุนะฮะวัสดุของ NISSAN SYLPHY ที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่เลือกเป็นนวมบุนุ่มนะครับผมคอนโซลทั้งแผงนี่ตรงนี้นะ ทั้งแผงเลยเนี่ยเป็นนวมนะฮะเป็นนวมกดเข้าไปสัมผัสเข้าไปเนี่ยนิ่มๆเลยนะเนี่ยเป็นนวมหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะ เออดูดีดูดีนะผมแล้วก็การตกแต่งการประกอบค่อนข้างแน่นหนาเลยนะฮะเออก็ถือว่าดีแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังนะจับสัมผัสถนัดมือมากนะฮะอ่าประมาณนี้นะผมน้ำหนักพวงมาลัยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะใช้งานในเมืองก็จะคล่องตัวนะเดินทางไกลๆก็ถือว่าดีนะผมไม่ได้เบาหวองจนน่ากลัวนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับคอนโซลด้านหน้านะทีนี้เรามาดูเบาะนะครับผมในส่วนของเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับมือทั้งคนขับและคนนั่งด้านข้างปรับมือนะฮะปรับมือนะครับผมคนขับเนี่ยจะปรับสูงต่ำได้นะครับส่วนคนนั่งข้างปรับไม่ได้นะฮะวัสดุที่ใช้หุ้มเบาะก็เป็นหนังนะผมเป็นหนังแบบนี้เลยนะตรงกลางก็จะเป็นหนังแบบเจาะรูนะก็ดูหรูหราขึ้นมานะครับผมนั่งโดยรวมเนี่ยเวลาเรานั่งนะรู้สึกว่าโอเคเลยนะค่อนข้างที่จะนุ่มค่อนข้างนุ่มเลยแล้วก็มันโอบรัดกับลำตัวได้ค่อนข้างดีนะฮะกระชับนะค่อนข้างกระชับนะผมเวลาเรานั่งขับเนี่ย เราจะรู้สึกว่า มันไม่บีบรัดเราเกินไปจนทำให้อึดอัดแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะครับผมมันอยู่ในตำแหน่งที่แบบกำลังดีเลยนะถ้าคุณเป็นคนตัวใหญ่นะไซส์ผมเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันพอดีเป๊ะเลยอ่ะมันพอดีเป๊ะเลยนะฮะหรือว่าถ้าเป็นคนตัวเล็กก็จะนั่งแบบรู้สึกว่าเบาะมันใหญ่โอบรัดกับ ช่วงหัวไหล่เราค่อนข้างดีนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวเบาะนะครับผมแล้วก็วัสดุที่ใช้เป็นหนังนะฮะสภาพตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผมค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะนี่คือด้านหน้านะฮะนี่คือด้านหน้าและออปชั่นโดยรวมของ NISSAN SYLPHY นะผมเดี๋ยวไปดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวลงมาให้ดูนะอึ๊บ นี่นะครับผมมา อึ๊บเปิดประตูขึ้นมานั่งนะผมเบาะนั่งด้านหลังนี่ถือว่านุ่มเลย ท่านใดที่ชอบเบาะนุ่มๆนั่งสบายๆนะ นิสสัน SYLPHY เนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะนุ่มมากนะครับผมเนื้อเนื้อฟองน้ำเนี่ยกดไปแบบยวบเลยยวบ นะยวบเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยดูดิเนี่ยออกแรงนิดหน่อยก็ยวบแล้วอะเห็นปะ เนื้อฟองน้ำค่อนข้างที่จะนุ่มนุ่มนิ่มนะฮะนุ่มนิ่มเลยพนักพิงอ่าพนักพิงก็แบบเดียวกันนะฮะค่อนข้างที่จะนุ่มนั่งเดินทางโดยสารถามว่าเป็นยังไงก็ต้องบอกว่านั่งสบายนะฮะนั่งสบายแต่ถ้าท่านใดไม่ชอบเบาะนุ่มๆแบบนี้นะครับผมก็ ก็ต้องลองไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะเป็น Honda Civic หรือไม่ก็ Toyota Altis นะครับผมที่มันไซส์ขนาดใกล้ๆกันนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับเนื้อเบาะนะครับผมมีช่องแอร์ด้านหลังให้นี่มีช่องแอร์ให้นะครับผมคือไม่ต้องกลัวร้อนเลยด้านหน้าเย็นด้านหลังก็เย็นนะฮะมีช่องแอร์ให้มีอ่าอะไรเนี่ย ไม่ใช่ที่เขี่ยบุหรี่ด้วยเป็นช่องเฉยๆเอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะฮะไม่มีอะไรนะผมเป็นแค่ช่องธรรมดาไม่มีอะไรนะผมมีที่พักแขนนะ นี่นะฮะที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับ น่าถือว่าดีนะฮะมีให้มาแล้วก็ ตรงนี้อะไรอ๋อสามารถเปิดได้นี่สามารถเปิดที่จะเอื้อมไปหยิบของที่อยู่ในท้ายรถได้นะผมห้องเก็บสัมภาระนะก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะเออค่อนข้างดีเลยเนี่ยมีอะไรเนี่ยที่ปิดนะครับผมที่วางแขนอ่าประมาณนี้เลยถ้านั่งห้าคนก็นั่งได้นะเดี๋ยวขอนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่ง ตรงกลางก็นั่งได้นะครับผมเดี๋ยวขอเลื่อนเบาะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะอึ๊บ อ่ะ นี่นะ ถ้านั่งตรงกลางเนี่ย นั่งได้แต่ว่าหลังจะค่อนข้างแอ่นนะฮะตัวที่วางแขนมันจะดันหลังนะครับผมเนี่ยนั่งห้าคนนะนั่งห้าคนเออนั่งก็นั่งได้แหละนะครับผมแต่แนะนำว่านั่งสี่คนจะดีกว่านะ นั่งสี่คนจะถนัดกว่านะครับผมเพราะว่าตรงกลางไม่มีหัวหมอน หัวหมอนตรงกลางไม่มีนะฮะนี่ไม่มีนะคือเขาออกแบบมาให้นั่งสี่คนนั่นแหละนะแต่ถ้านั่งห้าคนก็นั่งได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้นะสำหรับภายใน NISSAN SYLPHY ดูนี่พื้นที่ขาโคตรเหลือเยอะเลย นะเหลือเยอะมากนะครับผมอ่ะโอเคก็ลองพิจารณากันดูนะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับผม เรามาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับผมเปิดฝากระโปรงหาไม้ค้ำไม่เจอไม้ค้ำอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ นี่นะเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรเบนซินนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นิวตันเมตรมาพร้อมเกียร์ CVT นะครับผมก็เป็นเกียร์ที่ทางนิสสันเขาพัฒนานั่นแหละนะ Electronic CVT ของเขานะครับผมอัตราการบริโภคน้ำมันนะผมอยู่ที่ประมาณ สิบ ต้นๆเท่านั้นนะฮะไม่ถึง สิบ กลางนะผมประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะผมก็ถือว่าเป็นปกตินะของรถยนต์ไซส์ขนาดนี้นะผมอ่ะ นี่คือเครื่องยนต์ของเขานะผมสภาพโดยรวมถือว่าดีมากๆเครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสะอึกนะฮะอัตราการเร่งถือว่าดีมากๆได้ไปลองมาแล้วนะถัดมาในส่วนของโครงสร้างนะครับผมคันนี้ โครงสร้างสวยเลยนะผมโครงสร้างสวยเลยนะฝากระโปรงเคยมีการถอดทำสีมาแล้วนะผมก็แจ้งกันตามตรงนะฮะแก้มด้านข้างนะฮะสภาพสวยๆนะผมไม่มีการชนกระแทกด้านข้างนะผมตรงซุ้มล้อนะ คานด้านหน้าเป็นคานเดิมนะครับผมสีเขาจะเป็นสีรองพื้นจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะไอ้คานด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะเป็นสีแบบนี้นี่คือสีเดิมๆนะครับผมถ้าเป็นเป็นสีแบบว่ามีการพ่นเก็บมาจะเป็นสีเงินเงินเงาเงานะอันนี้คือสีเดิมๆเนาะอ่าสติกเกอร์ warning อยู่ที่เดิมนะผมคานด้านหน้าเดิมๆแผ่นเพจนี่แผ่นเพจอันนี้สำคัญนะครับผมไม่งั้นจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะผมหัวหมุดก็จะมีพลาสติกครอบเอาไว้นะผมเนี่ยหัวหมุดมันนะนี่คือสภาพเดิมๆของรถยนต์คันนี้นะถัดมาที่ประตูนะครับผม ดูที่ขอบประตูก่อนเลยซีลขอบประตูนะฮะซีลขอบประตูสวยๆเดิมๆนะผมมันจะขนาดเท่ากันทั้งเส้นเลยนะทั้งบานนะขนาดมันจะเท่ากันนะครับผมนี่ดูเบื้องต้นนะดูที่กระดูกงูด้านในฮึบนะดูที่ประตูแล้วก็ต้องมาดูกระดูกงูด้านในด้วยนะครับสภาพสวยๆนะเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กนะครับผมเนี่ยที่มันจะทับซ้อนกันนะดูเนี่ยตามตามซอกนะเห็นปะสามแผ่นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะสามแผ่นประกบติดกันนะครับผมแล้วก็จับดูนะอาร์คด้านนอกกับอาร์คด้านในนี่มันต้องตรงกันนะ เนี่ยอาร์คด้านนอกนะฮะ แล้วก็เรามาดูตามซอกนี้มันจะมีอาร์คด้านในด้วยจับเนี่ยมันต้องตรงกันนะมันจะต้องตรงกันอะถ้ามันไม่ตรงกันอะเออประเมิน ไอ้นี่ก่อนเลยระแวงไว้ก่อนนะระแวงไว้ก่อนอ่ะมาดูบานหลัง บานหลังนะฮะเดี๋ยวดึงยางขอบประตูก่อนอึ๊บ นี่นะ อ่ะดูขอบประตูนะผมดูทำไมหลายๆท่านถามมาทำไมต้องดูดูว่ามันมีพลิกคว่ำมีจมน้ำดูว่ามันมีการชนกระแทกตรงซุ้มล้อมีชนกระแทกตรงประตูหนักๆหรือเปล่านะครับนี่คือวิธีการดูนะฮะดูเพื่ออะไรก็ดูเพื่อว่ามันมีชนหนักไหมพลิกคว่ำไหมนั่นแหละแต่ผมแล้วก็ดูในซอกในซอกเนี้ย ในซอกด้านล่างอ่ะคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ใจนะผมซอกด้านในเนี่ยบางทีถ้ารถมันจมน้ำมามันจะมีคราบสนิมนะก็ลองสังเกตดูเนาะทีนี้ด้านท้ายอ่ะ ด้านท้ายของ NISSAN SYLPHY จุของได้โคตรเยอะเลยนะครับเยอะมาก คือให้ตากล้องลงไปนอนนี่นอนได้เลยนะมันกว้างมากนะผมเดี๋ยวขึ้นไปนอนให้ดูนี่นะ คือมันกว้างจริงๆอ่ะดูดิ นะ เฮ้ยกว้างว่ะ เออกว้างจริง กว้าง กว้างเลยอ่ะ นะท่านใดที่อยากได้รถเก๋งที่แบบขนของเยอะๆนั่งสบายๆนะ NISSAN SYLPHY นี่ตอบโจทย์มากนะครับผมคือมันกว้างมากนะฮะเนี่ยดูดิโคตรลึกเลยโคตรลึกเลยนะประมาณเมตรยี่สิบได้อะเออความลึกอ่ะนะนี่คือพื้นที่การเก็บของนะผมทีนี้เรามาดูโครงสร้าง โครงสร้างทั้งสองฝั่งนะครับผม มันจะต้องเหมือนกันซ้ายขวานะดูเม็ดอาร์คดูรอยพับของเหล็กนะฮะดูรอยพับของเหล็กเสร็จแล้ว นี่นะเห็นปะ รอยพับของเหล็กซ้ายขวาจะเหมือนกันแล้วก็รอยอาร์คไฟฟ้ามันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะผมทีนี้ถัดมาดูตรงนี้ ตรงเนี้ย ดูว่ามันมีรอยเบี้ยวไหมนะผมคือดูในร่องเนี้ยมันจะมีแบบสี่เหลี่ยมเห็นไหมถ้ามันมีรอยเบี้ยวรอยแบบว่ามีการดัดนู่นนี่นั่นมาเนี่ยเออประเมินไว้ก่อนเลยระแวงไว้ก่อนระแวงไว้ก่อนรถมันต้องมีอะไรแน่ๆนะครับผมอ่ะทีนี้ถัดมาอย่างต่อไปดูหลุมอะไหล่ เปิดขึ้นมาปุ๊บคุณจะเจอ ยางอะไหล่นะครับผมเป็นยางกระทะนะเป็นยางอะไหล่นะหลุมอะไหล่ ดูว่ามีการทำสีมีการเคาะมีการตัดเชื่อมไหมนะครับผมอ่านี่คือหลุมอะไหล่เดิมๆของ NISSAN SYLPHY นะเห็นไหมจะมีแผ่นเก็บงานปิดนะฮะลบริ้วรอยต่างๆนะผมอันนี้คือของเดิมโรงงานนะหลุมอะไหล่ตรงนี้ ช่วงนี้ช่วงที่มีพวกแม่แรงเนี่ยดูว่ามันมีรอยยับไหมมีการเก็บสีไหมนะคือถ้ามันมีการเก็บสีมีการชนเข้ามาโครงสร้างมันบิดเบี้ยวมันบุบเข้าไปเขาก็มีการดึงตัวถังนะพอดึงตัวถังเนี่ยเหล็กเมื่อมีการถูกดึงนะผมจะเห็นรอยยับนะอู่สีก็จะมีการพ่นสีเก็บสีให้มันเรียบร้อยอ่ะเออมันจะเป็นแบบสีที่ไม่ใช่สีรองพื้นมันจะเป็นสีเงาเงาอ่ะนะนี่คือวิธีการสังเกตคร่าวๆนะสำหรับรถที่มีอุบัติเหตุมานะผมคันนี้สภาพเดิมเลย สภาพเดิมสวยมากนะฮะแล้วสีสันเรียบร้อยมากนะผมท่านใดที่หารถเก๋งราคาไม่สูงนะครับคันนี้ผมแนะนำอย่างยิ่งนะผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าฮะ ก็จะมาสรุปให้ฟังนะฮะสำหรับท่านใดที่กำลังหารถใช้นะผม NISSAN SYLPHY หนึ่งจุด หก V MINOR CHANGE คันนี้เนี่ย ตอบโจทย์มากเลย และผมก็จะแนะนำด้วยนะผมคือหนึ่งเลยนะ เรื่องของความคุ้มค่านะมันค่อนข้างที่จะคุ้มราคานะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคุณได้รถไซส์ขนาด C segment ขนาดไม่เล็กอ่ะเออขนาดไม่เล็กอ่ะขนาดเท่าออติสอ่ะแต่ว่านั่งโดยเดินทางโดยสารเนี่ยกว้างกว่านั่งสบายกว่า แล้วขนของได้เยอะกว่านะครับผมนี่คือ NISSAN SYLPHY นะฮะแล้วก็ออปชั่นสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเขาก็ให้มาแบบครบ นะครบในในที่นี้ก็คือไม่ได้เกินไม่ได้ขาดอะไรนะผมคือครบเลยใช้งานทั่วไปนะผมเปลี่ยนวิทยุให้เป็นหน้าจอ ดี วี ดี ทัชสกรีนหรือว่าเป็น Android ไว้เปิดเอ่อ entertainment ให้ผู้โดยสารเขาดูก็ถือว่ามันก็โอเคแล้วนะผมสำหรับคันนี้นะแล้วก็การดูแลรักษาเนี่ยคืออยากไม่ได้กังวลเลยนะฮะการดูแลรักษามันก็ไม่ได้เหมือน มันก็ไม่ได้ยากมันก็เหมือนรถทั่วไปอ่ะนะเหมือนโตโยต้าเหมือน Honda เลยนะผมอะไรมันก็มีทั้งเทียบมีอะไรทั้งแท้อะไรพวกนี้มันก็มีหาได้นะครับผมมันไม่ได้แบบจน ไม่น่าเล่นอะไรพวกนี้นะถือว่ายังค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่นะสำหรับ NISSAN SYLPHY นะสำหรับท่านใดที่ฟังถึงตรงนี้แล้วสนใจนะครับก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะจะมาดูคันจริงก่อนก็ได้ที่โชว์รูมห้าสิบวัดถนนราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสิบวัดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.